ความวิกลจริตของเวลาทางจิต ถ้าดูจากการแสดงออกแบบรวมหมู่ คุณจะไม่มีข้อสงสัยเลยว่า เวลาทางจิตเป็นโรคทางจิตอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น มันปรากฏในรูปของลัทธิต่างๆ อย่างคอมมิวนิสต์ สังคมนิยม ชาตินิยม หรือความเชื่อตายตัวทางศาสนา ที่เชื่อมั่นในสมมุติฐานที่แฝงในว่า ความดีสูงสุดหรือสิ่งสูงสุดที่มนุษย์แสวงหานั้นรออยู่ในโลกอนาคต และไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนขอให้ไปถึงจุดนั้นได้เป็นพอ ซึ่งจุดที่ว่านั่นเป็นความคิด เป็นจุดหนึ่งในอนาคตที่ความคิดฉายภาพเอาไว้ แล้วคุณจะรอด ซึ่งคำว่ารอดนี้อาจอยู่ในรูปแบบไหนก็ได้ เช่น ความสุข การเติมเต็ม ความเท่าเทียม อิสรภาพ และอื่นๆ และบ่อยครั้งวิธีการที่จะพาคุณไปสู่จุดหมายนั้นคือ ต้องกดขี่ผู้คน ทรมานผู้คน และแม้แต่ฆาตกรรมผู้คนที่อยู่ในปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น คนราว 50 ล้านถูกฆ่าเพื่อผลักดันสังคมให้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ ที่อ้างว่าจะนำโลกที่ดีกว่ามาสู่รัสเซีย จีนหรือประเทศอื่น นี่เป็นตัวอย่างชวนขนลุกที่แสดงให้เห็นว่า ความเชื่อที่มีต่อสวรรค์ในอนาคตนั้นสร้างนรกในปัจจุบันได้เพียงใด แล้วยังจะข้องใจกันอยู่อีกหรือว่า เวลาทางจิตเป็นอาการป่วยทางจิตที่ร้ายแรง และเป็นอันตราย รูปแบบทางจิตนี้บงการชีวิตคุณอย่างไร คุณมักพยายามไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่จุดที่คุณอยู่ใช่ไหม สิ่งที่คุณทำส่วนใหญ่ก็เพื่อให้ได้ผลที่คุณต้องการใช่หรือเปล่า คุณรู้สึกเสมอว่าความสำเร็จมักอยู่แค่เอื้อม หรือมันมักสนองความพอใจได้เพียงชั่วคราว เช่น เซ็กส์ อาหาร เหล้า ยา ความกระสัน ความตื่นเต้น คุณจึงมุ่งมั่นที่จะเป็น จะทำให้ได้ จะครอบครอง หรือไล่ล่าความตื่นเต้น ความพอใจใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาใช่หรือเปล่า คุณเชื่อใช่ไหมว่า ถ้าได้ครอบครองทรัพย์สมบัติมากขึ้น คุณจะรู้สึกเต็ม รู้สึกดีพอ และไม่รู้สึกขาดอีกแล้ว คุณกำลังรอใครสักคนเข้ามาทำให้ชีวิตมีความหมายใช่หรือเปล่า ในสภาวะปกติที่ยังผูกยึดกับความคิด หรือไม่รู้เท่าทันจิต พลังและศักยภาพสร้างสรรค์ไม่รู้จบที่หลบซ่อนอยู่ในปัจจุบัน มักถูกเวลาทางจิตบดบังจนหมดสิ้น ชีวิตสูญเสียกำลังวังชา ความสด หรือความมหัศจรรย์ รูปแบบเดิมๆของความคิด อารมณ์ พฤติกรรม ปฏิกิริยา และความอยากจะออกโรงวนเวียนกันไม่รู้จบ บทในใจที่สร้างตัวตนให้คุณมีแต่บิดเบือนและปกปิดความจริงแท้จากปัจจุบัน จิตหมกมุ่นกับอนาคตเพื่อเป็นช่องทางหลีกหนีปัจจุบันที่ไม่น่าพอใจ พลังลบและความทุกข์หยั่งรากลึกในกาลเวลา แต่การเชื่อว่าอนาคตจะดีกว่าปัจจุบันไม่ได้เป็นภาพลวงตาเสมอไป ปัจจุบันอาจย่ำแย่และสิ่งต่างๆก็อาจดีขึ้นในอนาคตได้จริงๆ ซึ่งหลายครั้งมันก็เป็นอย่างนั้น ปกติแล้วอนาคตเป็นการจำลองอดีต การเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผินอาจเป็นไปได้ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นเกิดยากและขึ้นอยู่กับว่า คุณจะมีสติสัมปชัญญะมากพอที่จะสลายอดีตด้วยพลังแห่งจิตปัจจุบันหรือเปล่า สิ่งที่คุณรับรู้ว่าเป็นอนาคตเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะจิตของคุณตอนนี้ ถ้าใจคุณแบกภาระอันหนักอึ้งของอดีต คุณจะยิ่งพบเจอเรื่องเดิมๆมากขึ้น และที่อดีตคงอยู่ได้เพราะคุณขาดสัมปชัญญะ ขาดความรู้ตัว คุณภาพของจิตในตอนนี้จึงเป็นตัวกำหนดอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะสัมผัสมันได้ในกาลปัจจุบันเท่านั้น คุณอาจชนะเงินรางวัล10 ล้าน แต่นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผิน คุณจะยังคงดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิมๆ แค่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่หรูหราขึ้น มนุษย์เรียนรู้วิธีที่จะขยายผลแทนที่จะฆ่าคน10 หรือ 20 คน ด้วยไม้กอล์ฟหัวไม้ แต่เดี๋ยวนี้คนคนหนึ่งสามารถฆ่าคนเป็นล้านได้เพียงแค่กดปุ่มเดียว นี่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือเปล่า ถ้าคุณภาพของจิตใจตอนนี้เป็นตัวกำหนดอนาคต แล้วอะไรจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของจิตล่ะ คำตอบคือระดับของสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันของคุณไงล่ะ ฉะนั้นจุดเดียวที่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ จุดเดียวที่อดีตจะสลายไปได้คือปัจจุบันเท่านั้น พลังลบเกิดจากการสะสมเวลาทางจิตและปฏิเสธปัจจุบัน ความไม่ผ่อนคลาย ความวิตกกังวล ความเครียดล้วนเป็นรูปแบบของความกลัว พวกมันเป็นผลจากการอยู่กับอนาคตมากเกินไป และไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมากพอ ความรู้สึกผิดเสียใจ โกรธแค้น คับข้องใจ เศร้าสร้อย ขมขื่น และทุกรูปแบบของการไม่ให้อภัยกัน ล้วนเป็นผลจากการอยู่กับอดีตมากเกินไป และไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมากพอ คนส่วนใหญ่พบว่ามันยากที่จะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ที่สภาวะจิตจะปลอดจากพลังลบโดยสิ้นเชิง แต่นี่แหละคือสภาวะหลุดพ้นที่ทุกคำสอนของครูทางจิตวิญญาณล้วนชี้ให้เห็น มันเป็นสัญญาณของการหลุดพ้นที่เกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อนาคตที่เป็นสมมุติ คุณอาจพบว่ามันยากที่จะยอมรับว่าเวลาเป็นสาเหตุแห่งทุกข์และปัญหาทั้งปวง เพราะคุณเชื่อว่าพวกมันเป็นเกิดจากบางเหตุการณ์ในชีวิตโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าดูตามรูปการแล้วนั่นถือว่าไม่ผิด แต่จนกว่าคุณจะจัดการกับจิตที่บกพร่องอันเป็นตัวสร้างปัญหาที่ชอบยึดติดกับอดีตและอนาคตจนปฏิเสธปัจจุบัน ได้สำเร็จ ปัญหาจะยังคงเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าทุกปัญหาของคุณหรือสิ่งที่มองว่าเป็นต้นตอของความทุกข์หรือความไร้สุขทั้งปวง เกิดอันตรธานไปอย่างน่าอัศจรรย์ในวันนี้ แต่คุณยังคงไม่มีสติระลึกรู้ หรือยังไม่รู้เท่าทันมากพอ ในไม่ช้าปัญหาเดิมๆหรือต้นเหตุแห่งทุกข์ก็จะกลับมาอีก เหมือนเงาที่คอยติดตามคุณไปทุกหนแห่ง สุดท้ายแล้วก็เพียงปัญหาเดียวนั่นคือจิตที่ผูกติดกับเวลา ผมทำใจให้เชื่อไม่ได้ว่าผมจะไปถึงจุดที่หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงได้ ถูกต้องคุณไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้หรอก เพราะคุณอยู่กับมันที่นี่ตรงนี้แล้ว ในมิติแห่งเวลาไม่มีคำว่าหลุดพ้น คุณไม่สามารถเป็นอิสระได้ในอนาคต ปัจจุบันคือกุญแจสู่อิสรภาพ และคุณเป็นอิสระได้ในปัจจุบันเท่านั้น